ครับแล้วก็ตอนนี้ก็อยากจะบอกว่ามีโปรโมชั่นพิเศษตามที่ขึ้นอยู่นี้นะครับ2คอร์สนี้รวมกันนะครับมันสำคัญมากๆคอร์สระเบิดตัวตนผมเพิ่งฟังคำพูดของศิลปินใหญ่ท่านหนึ่งท่านบอกว่านี่คำพูดท่านนะไม่ได้คำพูดผมนะถ้ามึงต้องการจะประสบความสำเร็จมึงต้องทำลายตัวตนเดิมของมึงเราเคยได้ยินคำว่าสลายอัตตาใช่ไหมเรื่องเดียวกัน แต่เราอาจจะไม่ได้ใช้คำว่าทำลายหรือว่าสลายอัตตาสำหรับผมเนี่ย มันคือการเข้าไปดูเข้าไปรู้เข้าไปเห็นยอมรับสิ่งที่เราพลาดพลั้งเราไม่รู้ไม่ต้องไปเกลียดชังไม่ต้องไปบทขยี้อะไรตัวตนเดิมเหมือนดอกบัวเกิดขึ้นจากโคลนตมตัวตนใหม่ก็ต้องเกิดขึ้นจากตรงนั้น ตัวตนเก่ามันไม่ใช่สิ่งสกปรกแต่มันเป็นสิ่งที่คุณสามารถพัฒนาต่อยอดขึ้นได้ ระเบิดตัวตนที่แท้จริงเป็นคอร์สเริ่มต้น การเริ่มต้นที่สำคัญมากๆนะครับ ถ้า basic เราไม่แน่นต่อยอดไปที่สูงลำบากมันจะงอนงั่นอย่างหลายคนมาอยากจูนกับผมเลย หลายคนมาอยากเข้าคอร์สจูนเลยแต่คุณต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่า ตอนที่พื้นฐาน ในการเชื่อมต่อในการฝึกเรายังไม่เท่าเพื่อนเนี่ยคุณจะยังไม่รู้ว่าคุณได้รับอะไร ไม่ใช่ไม่ได้อะไรนะครับ คุณแค่ยังไม่รู้ว่าคุณได้รับอะไร มันได้ไปแล้วแต่ย่อยไม่ทันพอเจอผมเลยเพิ่งมาเจอกันอยากสำเร็จมาจูนกับผมเลยไหมมาโค้ชส่วนตัวกับผมเลยไหม ถ้าผมรู้ว่ายังไม่เคยลงคอร์ส30วันก็ขอพิจารณาเป็นเคสเคสไป เพราะมันมีผลไม่ใช่ว่าไม่ได้รับแต่เข้าใจผิดได้ว่าไม่ได้รับอันนี้คือสิ่งที่ ครูบาอาจารย์ว่าคนที่โชคร้ายที่สุดคือคนที่ไม่รู้ตัวเองโชคดีนะครับ